ขอต้อนรับสู่ออยท็อปเล่าเรื่อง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 
สวัสดีครับ เรื่องมันมีอยู่ว่าวันนี้นะครับ น้องกระต่ายที่ผมเลี้ยงอยู่เนี่ย เขาป่วยเป็นโรคเรื้อนนะครับ ผมก็เลยจะถือโอกาสเนาะ มาสาธิตมาแนะนำว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคผิวหนังของกระต่ายนะครับ จะเรื้อนจะเชื้อราเนี่ย เราจะมีวิธีการดูแลและปฏิบัติยังไง โดยที่เราทำได้เองที่บ้าน คุณเองก็ทำได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปรับชมกัน
วันนี้จะมา สาธิตนะครับ มาแนะนำวิธีรักษาเกี่ยวกับเรื้อนกระต่ายนะ ครับผม อันนี้เป็น กระต่ายที่เราเลี้ยงนะครับ นะฮะ ขนฟูตัวใหญ่นิดนึงนะฮะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวจะให้ดูนะ ช่วงตรงจมูกนะครับ จะลักษณะเป็นก้อนๆสะเก็ดนะครับ แบบเรื้อนนะ แล้วก็ เอ่อ จะมีตรงนิ้วมือ นิ้วมือนิ้วเท้านะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ นะฮะ จะเป็นก้อนๆนะ ลักษณะแผลจะต่างจากเชื้อรา นะครับ จะต่างจากเชื้อราเลย ในลักษณะนี้นะฮะ ที่เรียกว่าเรื้อนกระต่ายนะ จะเป็นปรสิตชนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีที่บริเวณใบหูนะครับ เนี่ย นี่นะครับ ถ้ากระต่ายบ้านใครมีลักษณะอย่างนี้ก็ ตีไปว่าเป็นเรื้อน เรื้อนไว้ก่อนเลยนะครับ นะครับ อ่ะ ทีนี้เราซื้อยามาแล้วนะครับ ซื้อยามาละ จะเป็นยาเดียวกับที่รักษาน้องหมาน้องแมวได้นะครับ หรือว่าสัตว์เล็กได้นะฮะ หนึ่งหลอดเนี่ยใช้กับสัตว์ไม่เกิน สองกิโลครึ่งนะครับ นะฮะ วิธีรักษาครับ ตวงของน้ำหนักก่อนนะครับ นั่นคือการชั่งน้ำหนัก นะฮะ โอเค อ่า ตัวเอากระต่ายวางไว้บน บน บน บนตู้ก่อน อ่า แล้วทีเนี้ย แล้วทีนี้เจ้าของนะครับ หรือว่าให้คนนะ ชั่งน้ำหนักที่เครื่องชั่งก่อน ครับ ใช้เครื่องชั่งธรรมดา ชั่งน้ำหนักตัวเราก็ได้ครับ ถ้าใครไม่มีเครื่องชั่งกิโล อ่า สี่สิบเก้านะครับ ทีนี้ เราก็จับนะครับ จับน้องสัตว์ของเรา มาชั่ง แล้วเราก็บวกน้ำหนักไปตะกี้ สี่สิบเก้า นะครับ โอเค ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ ยังใช้ยาตัวนี้ได้นะครับผม จากนั้น อ่ะ เราก็ มานั่งลง นี่นะครับ ตัวยานะ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็แกะออกมาเลย แกะเลย นะครับ ยาตัวเนี้ย หยอดที่หลังคอนะครับ อ่ะปิดแล้วเปิดเลย เดี๋ยวเขาจับไปให้ ย้ำนะครับ หยอดตรงบริเวณหลังคอนะฮะ ตรงที่ บริเวณที่สัตว์จะเลียไม่ถึง
ต้องตัดหรือต้องเจาะคะตรง
ข้างหลังมีกรรไกรอยู่ ได้ไหม ไม่ได้เดี๋ยวเขาหยิบให้
จะตัดตรงไหน
นะฮะ ตัดเนาะ แป๊บ นะครับ บริเวณหลังคอนะ ให้โดนเนื้อนะครับ อ่า หยอดเลย
หมดเลย
หมดเลย หมดเลย นี่อยู่บริเวณหลังคอนี้เอาไว้ใช่ ให้เขาเลียไม่ถึง นะครับ สรรพคุณจะประมาณ หนึ่งเดือนนะ อ่ะ เรียบร้อยละ ที่เหลือปล่อยให้ยาเขาทำงานไป ระยะนี้ก็อย่าเพิ่งไปอาบน้ำอาบท่าเขานะครับ เนาะ แล้วเดี๋ยวพวกผมหรือว่าคนทำเนี่ยต้องล้างมือด้วย เพราะว่า อ่า ตัวนี้สามารถติดจากสัตว์สู่คนได้นะครับ เนาะ โรคเรื้อน
เริ่มคันๆแล้ว
<laughs> โอเค หายไวๆนะลูก
บ๊ายบายครับ
ครับผม จากนั้นพวกกรงพวกอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราจะ เราจะต้องล้างหมดเลย คลีนหมดเลยนะ ผมจะมีขั้นตอนและรูปลงรายละเอียดไว้ให้ ก็คอยดูนะครับผม แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็จับแยกเขากับตัวอื่นด้วยก็ดีครับ เนาะ เชื้อราแบคทีเรียอะไรพวกนี้ควรจับแยกนะ หายเมื่อไหร่แล้วค่อยมาจอยกับตัวอื่นใหม่ โอเค
ใช่
นี่นะครับ ขวดพวกนี้นะ ขวดที่ให้กินน้ำนี่ก็ต้องล้างนะครับ ถอดออกมาล้างเลยนะ ล้างแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ลวกน้ำร้อนนะครับ ล้างด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อด้วยนะ หรือว่าถ้าไม่มีก็น้ำยาล้างจานได้ครับ โดยที่ต้องล้างเนี่ย ตรงนี้ฮะ คือส่วนสำคัญที่ต้องล้าง คือเป็นส่วนที่ ปากของสัตว์เลี้ยงนะฮะ สัมผัสเพื่อกินน้ำนะ ล้างเสร็จแล้ว เดี๋ยว เอาไปตากแดดนะครับ อย่าลืมล้างน้ำเปล่าให้สะอาดด้วยนะ